สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเกมแนว Battle Royale แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวเกมที่เหล่าเกมเมอร์ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ และวันนี้ Season Studio ก็มีเกมในแพลตฟอร์มมือถือแนว Battle Royale ผสมความเป็น MOBA ที่มีรูปแบบแปลกใหม่ไม่จำเจ มาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง 5 เกมด้วยกันนะครับ และถ้าหากว่ามีเกมไหนที่คุณชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยกับเกมที่ผสมผสานความเป็น Battle Royale กับ MOBA เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวอย่างเกม Survival Hero เป็นเกมที่บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักผจญภัยที่มีโอกาสทะลุผ่านมิติกาลเวลาเข้าไปยังดินแดนเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยสิ่งน่ากลัวและอันตรายทุกหนแห่ง ดังนั้นนักผจญภัยจะต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดให้ได้ด้วยการต่อสู้กับ monster เพื่อแลกมาด้วยอาหารและทรัพยากร สุดท้ายมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะหลบหนีดินแดนแห่งนั้นได้ และจะกลายเป็นผู้อยู่รอดคนสุดท้าย ในตัวเกมผู้เล่นจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ในรูปแบบ MOBA โดยผู้เล่นจะต้องโดดร่มเลือกจุดลง เก็บอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ ปรับแต่งตัวละครของตนเอง และต่อสู้ร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆกว่า 119 ชีวิตอย่างดุเดือด ถึงแม้เกมนี้จะต้องการผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว แต่ผู้เล่นที่ติด top five ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ และจะได้รับสุ่มของรางวัลเช่นเดียวกันครับ มาต่อกันที่เกมที่ 2 เป็นเกม Battle Royale แบบ PVP ครับ อย่าง OVERDOX เป็นเกมมือถือแนว Action Battle Royale ในธีมไซไฟสุดๆเลยนะครับ ระบบต่างๆ จะดูล้ำหน้าล้ำสมัยหน่อย เป็นเกมในรูปแบบการประลอง ไม่ต้องโดดร่ม ไม่ต้องหาอาวุธ บวกกันได้เลยครับ มีระบบฟาร์มของและซื้อของในร้านค้าแบบเกม MOBA มีลานประลองเป็นวงกลม ที่ผู้เล่นจะถูกวงบีบเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อบังคับให้ผู้เล่นแต่ละคนต้องมาปะทะกันในที่สุด ระบบเกมต่อสู้รวดเร็วสะใจทำให้เกมนี้จบค่อนข้างไวเอามากๆ สนามต่อสู้หนึ่งจะจุผู้เล่นได้ถึง 12 คน ผู้เล่นจะต่อสู้เพื่อชิงอันดับหนึ่งให้ได้ด้วยเทคนิคของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี การป้องกัน ความว่องไว และความอึด อีกทั้งตัวเกมยังมีระบบจัดอันดับที่จะได้วัดฝีมือกับผู้เล่นทั่วโลกได้อีกด้วยครับ เกมต่อไปเป็นเกมลูกผสมระหว่าง Battle Royale RPG บวกกับ MOBA เข้าไปด้วยครับ อย่างเกม Royal Crown เป็นเกมที่รวมจุดเด่นของหลายแนวเอาไว้ในเกมเดียว ผู้เล่นจะได้ร่วมต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้าย ในสนามรบสุดแฟนตาซี ที่มีผู้เล่นคนอื่นๆอยู่ในสนามรบกว่า 60 ชีวิต ซึ่งตัวเราจะต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ โดยใช้กลยุทธ์และสภาพแวดล้อมต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ โดยเกมนี้นะครับผู้เล่นจะมาคนเดียวแบบโซโล่ก็ได้ หรือจะมาแบบทีมปาร์ตี้ 3 ตัวเกมมีอาชีพให้เลือกถึง 15 อาชีพเข้าด้วยกันแหละครับ ระบบ gameplay ของเกมยังคงรูปแบบการฟาร์มอาวุธ และก็อุปกรณ์สวมใส่เพื่อใช้ในการต่อสู้ นอกจากการฟาร์มหาอาวุธและเครื่องสวมใส่แล้ว ยังมีลูกเล่นต่างๆ อย่างการตี creep ป่าที่จะทำให้ได้ค่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ และการฟาร์มทรัพยากรอื่น เพื่อนำไปใช้ในการ craft ไอเทม ตัวเกมยังสามารถอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ให้กับเราได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถเล่นกับเพื่อนแบบข้ามอุปกรณ์ได้ทั้งแพลตฟอร์ม PC และมือถืออีกด้วยครับ
The match is starting. Attain victory and claim the royal crown.
มาต่อกันที่เกมที่ 4 ครับ ที่เอาใจคอเกมเมอร์ที่ชอบดวลกันบนสังเวียนต่อสู้ในเกม Manastorm Arena of Legends เป็นเกมแอคชั่นฟาดฟัน skill กันบนสังเวียน arena สุดมันครับ จากทีมผู้พัฒนา Mytona ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นหนึ่งจอมเวท จัด deck skill สำหรับลงไปไล่คาถา ระดมยิงท่าไม้ตายสู้บนสนามสังเวียน Battle Royale หาผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของสนามจากนักสู้ทั้งหมด 6 คน โดยความสนุกของตัวเกมนี้ เราจำเป็นจะต้องใช้ทักษะเอาตัวรอดบนสนามต่อสู้ ต้องระวังภัยจากศัตรูรอบด้านเลยละครับ และการจัด skill ของเราเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมาก โดยตัวเกมผู้เล่นสามารถเลือกเวทมนต์ลงไปในสนามได้ 6 ชนิดได้อย่างอิสระ ขึ้นอยู่กับแนวทางการเล่นของแต่ละคน ซึ่งเวทมนต์ต่างๆ จะหาได้จากการเปิดสมุดสุ่มที่เราจะได้รับหลังจากจบเกม และสามารถอัปเกรดเลเวลของเวทมนต์ได้อีกด้วย โดยเกมนี้นะครับเราสามารถเล่นแบบเดี่ยวหรือแบบทีมก็ได้ครับ แต่ละเกมเนี่ยก็กินระยะเวลาไม่นาน ใช้เวลาเพียงแค่ 3-4 นาทีก็จบแมตช์แล้วล่ะครับ และมาต่อกันที่เกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับสำหรับเกม Heroes Strike เป็นเกมมือถือยิงต่อสู้แบบเรียลไทม์เกมนี้จะออกแนว MOBA 3v3 ผสม Battle Royale นิดๆนะครับ แนวเกมการ์ตูนสีสันสดใส เราสามารถจบเกมได้ภายใน 4-5 นาทีเท่านั้น โดยเกมนี้จะเน้นต่อสู้แบบเรียลไทม์เล่นออนไลน์กับเพื่อนและก็ผู้เล่นคนอื่น โดยวิธีการเอาชนะของเกมนี้นะครับจะเป็นการสะสมดาว ใครได้มากกว่าในระยะเวลาที่กำหนดก็จะเป็นผู้ชนะไป โดยผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม โดยฝั่งไหนสะสมดาวได้มากกว่าจะเป็นผู้ชนะ ภายในเกมจะมีฮีโร่ให้เราเลือกถึง 20 ตัว พร้อมทั้งสามารถเลือก skill ได้ 2 skill ทั้งจู่โจม ป้องกัน stun หรือ skill สนับสนุน นอกจากนี้ยังมีไอเทมมากกว่า 100 ชนิดให้เราอัปเกรด และสามารถปรับแต่งฮีโร่ได้อย่างอิสระเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ และขึ้นสู่จุดสูงสุดของตารางคะแนนระดับโลกให้ได้
Play for free now.
ก็ครบแล้วนะครับทั้งหมด 5 เกมกับเกมแนว Battle Royale สไตล์ MOBA เป็นยังไงกันบ้างครับ คงจะมีสักเกม 2 เกมที่ถูกใจคอเกมเมอร์สาย Battle Royale กันอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง 5 เกม ผมจะแปะไว้ที่ description ใต้คลิปนี้นะครับ ไปตามโหลดและลองเล่นกันดูได้เลย ส่วนใครเป็นแฟนเกมไหน หรือมีประสบการณ์เล่นยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ และถ้าหากว่าเกมเมอร์ทุกท่านไม่อยากพลาดข่าวสารเกมต่างๆ สามารถเข้าไปติดตามที่ Facebook Fanpage ของ Season Studio ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Season Studio ด้วยนะครับ และพบกันคลิปหน้าสำหรับการรีวิวแนะนำเกมดีๆแบบนี้ สวัสดีครับ
Play for free now.